กับไม้แป้นก็หลายอยู่สมควรอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย แต่ไว้บ่นี้ก็ผู้เฮาย้านคนอื่นลักเด้
เนี่ยคนรักโอ้ยนอนฮอดบ่หลับเพิ่นมาจักคืนนี่เนาะ
โดย โดย
<laughs> หนีบไว้ นอกจากสิเฮ็ดไม้ให้ไม้มันซื่อแล้วก็ยังเป็นการป้องกันไม้เหี่ยอีกเนาะเจ้าเอาหยังมัดอันนี้เพิ่นเอาหยังมัดอันนี้เนาะเครือเครือหยังใบได้นี่เนาะ
โดย นี่ ใบ
อ่าเป็นดินของน้องเพิ่นเองว่าซั่นเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นว่ามีแผนว่าจะปลูกผักพี่น้องเอ้ยผักกาดผักอ่าบัวผักหอมเนาะหมักแตงหมักพริกว่าซั่นโอ้พี่น้องเอ้ยคักแล้วเนาะอ่าใส่เด้สวนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยฮอดใส่ฮอดใส่เนาะโอ้อันนี้บ่น้อง
โดย โดย
อ้าโธ่
นี่ โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็เฮาได้สองเป๋าข้าวเด้
เบิดนี้ได้สองเปา
โดย
ว้าพี่น้องเอ้ยเพื่อสิอ่านำเพื่อสิแล้วเบิดนี้มันมันง่ายเนาะ
โดย
ว้าอันนี้จนสิฮักได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วตัวนี้เนาะ
โดย
ตึงช้ำกล้วยเราก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเนาะพาโตพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ทางเบาทหารเก่าเฮาตัดหญ้าตัดตองออกไปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมามื้อนี้เนาะพาโตเพิ่นเอาอ่าอิหยังตะข่ายไม้พี่น้องเอ้ยมากั้งมาขังย่านงัวย่านหมูย่านหมาแล่นตกย่านเด็กน้อยตกเนาะอ่าบัดทีนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เออคืออยู่บ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะถือหลักอนามัยแล้วก็สะอาดสะอ้างสะอาดหูสะอาดตาดีน้ำในก็เป็นแต่อาบแน่บาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเออโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะอ่าโตเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่จันมานำเสนอโตอยู่พี่อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่หน้าบ้านเฮือนซาน ข้างบ้านของน้องออนแม่ลูกสามอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเป็นอีกมือหนึ่งที่บ่จันยังอยู่ทางพังทางเหนืออีกคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่าเข้ามาเบิ่งมาส้มก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นบัวระบัดปัดเคลียร์ เป็นยังไงแล้วว่าซั่นเนาะโอ้ยสะอาดดีบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะงามคัก <laughs> เออเป็นตาอยู่โยบาดนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่โอ้ยย่านงูเนาะย่านงูย่านแง้วบ่กล้าฮอดอาบน้ำพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยมาที่นี่คักหลายคักหลายเนาะอืมอ่ะก็อยู่นำเฮาบอกสอนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาเที่ยวเฮาไต่มา อ่าก็เพิ่นก็ปรับเปลี่ยนให้เนาะ อืม อ่ะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ย อ้าโต โอ้ซีเมนผัวเราปัดเปียก ตัดไม้ตัดตอกออกเพิ่มเติมอีกบ่นี่พี่น้องเอ้ยคือเบิ่งกว้างๆบาดนี่พี่น้องเนาะ โอ้ทางต้นหมากกระถินเพิ่นก็ได้ซ่อมลงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ ห้วย ไม้เพิ่นเฮ็ดไม้บ่น้องอันนี้ อ้าโธ่เนาะ ทางผัวเจ้าบ่เฮ็ด ว้า <laughs> เฮ็ดแต่คืนนี่ โอ้เพิ่นเอานี่มันหนีบไว้พี่น้องไอ้บาทนี่เนาะเออเพราะว่าย่าน ไม้มันพลิกใส่เล็กน้อยเนาะ โอ้ครบอยู่บ่นับครบบ่ อ่าไม้ตัวใหญ่สิบสองพี่น้องไอ้ตัวน้อยนั่น ยี่สิบห้าเนาะ อ่าคือสิครบอยู่พี่น้องไอ้เบิ่งแล้วเนาะ เออมื้อนี้ก็ เข้ามาหาเจ้าอีกรอบนึงพี่น้องไอ้เนาะสบายดี <laughs> สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
ก็ บอกให้ผัวเจ้าอยู่ถ้าฮับไม้นี่เด้อ
โดย
ไม้กำลังสิมาอีกเนาะ
โดย
เอ่ออีกล็อตสองรอบนี้แม่นเบิดบาทนี้เนาะ ไม้สี่แปดกับไม้แป้น อ่าหลายกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้วนี่ <laughs> เนาะเต็มมาแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเอามากองเฮียงกันนี่แหละไว้เด้อ โอ้เพิ่นจัดระเบียบไว้ข้างในอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเพิ่นไปใส่แล้วมื้อนี้ทหารเก่าเฮา
อยู่เรือนเอาลูก
อืมอยู่พุ่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่ออยู่น้ำกันอยู่มื้อนี้เนาะอ่าพอดีเลยให้เพิ่นอยู่เฮือนก่อนในยะที่บ่จันอยู่นี่เนาะ
ผู้เฮากำลัง มื้อนี้ผู้เฮาอยากไปเอาแฮงแต่
อืม
เฮาบอกผัวอย่าไปมื้อนี้เฮาก็อยากเอาคือกันแฮงแต่
อืมไปส่งแฮงเพิ่นบ่
ก็ยังคาเวียกโดย
ไปส่งแฮงหยัง
ไปเอาแฮง
เอาแฮงเอาแฮงหยัง
ไปเอาแฮงอยากขุดขุดมันนั้น
ขุดมันซอยเพิ่นสิบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นยังอุ้มลูกอยู่ทางนั้นเนาะลูกเพิ่นอยากให้แน่พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยสบายปานใดเนาะ
โดย
เออบ่เป็นหยังให้เพิ่นอยู่นี่ถ้ามื้อนี้เนาะให้เพิ่นรอไม้มา เอาป้าไว้แถวนี้แหละไม้ก็ได้คำมาก็เอาเฮียงๆกันไว้หั่นก็ได้
โดย
เพราะว่าตัวนี้ไม้สี่แปดเนาะกับไม้แป้น
โดย
ก็หลายอยู่สมควรอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ไว้บ่นี้ก็ผัวเฮาย้านคนอื่นลักเด้
เนี่ยคนรักโอ้
โดย
ยนอนพอบ่รับเพิ่นมาจักคืนนี่เนาะ
โดย แต่เอาไว้แบบนี้มัดมัด
อืม
นับ
นับไว้เนาะ
โดย
เฮานับเฮาเฮาจังจักว่าคนเอาไปบ่เอาไปเนาะ
โดย
แม่นแหละเจ้าเฮ็ดถูกต้องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเสานี่เพิ่นคือสิเอาไปบ่ได้ดอกเนาะมันหนัก
โดย
<laughs> มีแต่ไม้งามๆได้พี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่เนาะโอ้เราเฮ็ดอ่าห้านไว้พี่น้องเอ้ยเราหนีบไว้นอกจากสิเฮ็ดไม้ให้ไม้มันซื่อแล้วก็ยังเป็นการป้องกันไม้เหี่ยอีกเนาะเจ้าเอาหยังมัดอันนี้เพิ่นเอาหยังมัดอันนี้เนาะเครือเครือหยังบายได้นี่เนาะ
โดย นี่ ใบใบมันใบวายนั่น
เออเนาะเครือหวายเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาคิงมามัดโอ้เน้นคักอีหลีบาดนี้เนาะเดี๋ยวเอามาซ่อนเขาอีกบัดเลยเอ่อยังมาอยู่ยังโอ้ยพี่น้องเอ้ยหาคอยทางยังบ่เห็นมาอยู่
โดย โดย
เพิ่นสิมาเฉพาะของบ่าวจันก่อนเพราะว่าของบ่าวจันครบบ่แหละจังสิได้จ่ายเงินเพิ่น
โดย
นะจ่ายเงินแล้วจังเอาของบ่าวบุญบาดนี้เพื่อนน้องแซ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเพิ่นก็ว่าอยากได้เงินก้อนก่อนว่าซั่นเอาอยากได้เงินค่าน้ำเมืองน้ำมันก่อน
โดย
เอ่อเดี๋ยวไม่มาครบผู้ใดเพราะว่าบ่จันยังบ่ทันได้จ่ายเงินเพิ่นวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อไม่มาครบเบิดเรียบร้อยแล้วว่าจันสิจ่ายเงินให้เพิ่นมื้อนี้เนาะยี่สิบห้าล้านเพิ่นได้ค่าไม้เนาะ
โดย
บ่แม่นถูกๆได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเอ่อคือสิหลังใหญ่อยู่แหละเฮือนเจ้า
โดย
เพราะว่าหกคูณหกเด้พี่น้องเอ้ยเนาะแบบที่แม่เพิ่นวางให้นี่ก็บ่จันคิดไล่เบิ่งไม้แล้วก็สิเบิดประมาณนี้คันบ่พอก็ยังสิบ่หลายยังเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะคือสิพออยู่เนาะ
โดย
<laughs> กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืมเอ่อพอดีอยากเบิ่งสวนเจ้านะ
โดย
ไกลบ่ลงไปพี่บ่
บ่ได้ไกลนี่บ่นี้
อื มพี่น้องเอ้ยเนาะมีหลายคู่หลายคนว่าถามมาพี่น้องเอ้ยว่าเอ่อพาไปเบิ่งให้เราพาไปเบิ่งสวนอีกในเด้อว่าซั่น
โดย
เนาะว่าจันเอ้ยว่าซั่นสวนเราก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละว่าซั่น
เฮา เฮ็ดแล้วแต่เช้านี้เฮาเฮ็ดเฮาได้หกหกหกกอง
หกกอง
โดย
อ๋ออันน่ะทางนี่บ่
โดย
อืม
เฮาขุดให้เป็นเป็นโวงนั่น
อ๋อหกหกนาน
โดย
อ๋อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ่อสิปลูกผักหยัง
เฮาสิปลูกผักกาดผักหอม
อื มพอได้ขายเนาะ
โดย
เอ่อเหลือกินแล้วก็ขาย
มักเผ็ด กับมักแตง
โอ้พี่น้องเอ้ยมันช่วงที่เป็นดินงามอยู่ดอกแถวบ้านเจ้ามันเป็นดินดินดงเนาะดินภู
โดย
เอ่อเห็นในคลิปหลายคนเพิ่นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเจ้าบ่ได้กินนั่นบ่บ่ได้กินปลาแดกบ่
โดย
โอ้ยทุกตัวที่ว่าอาจารย์เอาให้นั่นบ่ต้องกินนะเด้อ
เฮาอยากกินเฮาให้น้องปลา
เอ่อเอาไปให้น้องปลาแล้ว
อันหนึ่งโดย
โอ้โดยโดยโดย
เฮาให้น้องฮอนดาอันหนึ่ง
อืมแบ่งกันเนาะ
โดย
เออเพราะว่าว่าอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าบ่ได้กินปลาด้าปลาแหลก
โดยเฮา
เนาะ
บ่กล้ากินเฮาย้านเฮาเจ็บคันเฮากินเด้
อืมมันผิดบ่
พิษ
โอ
ตอนแลง้ สี่โมงเฮาอยากไปเผาอีก
อ๋อ
ยังเฮาเจ็บเด้
เออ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 
สองสองเทื่อแล้วเฮาไปเผา
ไปไปไปหยังก็
ไปเผา
ไปเผาเผาหยังก็
โดย ไปเผาเฮาเจ็บนี่
<laughs> ไปเผาไปให้เพิ่นเผาให้ใช่บ่
โดย
อ๋อเป่าแล้วก็เผาเนาะ
โดย
เจ็บมันเจ็บหม้องใดมันเจ็บน่ะ
เจ็บอืมมองบนนี้เจ็บบนนี้คือว่ากันเฮือนคือว่าวินวินเด้
อืมเจ็บหม้องหัว
โดย
แล้วก็เป็นวิน
โดย
อ๋อกินน้ำหลายๆเด้อ
โดย
เออจักเจ้าเจ้าว่าเจ้าบ่กินน้ำซักเออกินน้ำหลายๆแต่ละมื้อต้องกินน้ำหลายๆเด้อ
โดย
เนาะพักผ่อนให้เพียงพอพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะไปเบิ่งไปชมอยู่สวนเจ้าในเจ้าขุดแบบใดนานมันพี่น้องก็ถืออยู่บ่เนาะไป
โดย โดย
อ่ะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางน้องออนเพิ่นกำลังพาบ่าวจันมาชมสวนเนาะเป็นสวนที่กำลังจะเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นดินของน้องเพิ่นเองว่าซั่นเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นว่ามีแผนว่าจะปลูกผักพี่น้องเอ้ยผักกาดผักอ่าบัวผักหอมเนาะหมักแตงหมักพริกว่าซั่นโอ้พี่น้องเอ้ยคักแล้วเนาะอ่าใส่เด้สวนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยฮอดใส่ฮอดใส่เนาะโอ้อันนี้บ่น้อง
โดย โดย
อ้าโธ่โอ้เราขุดเป็นนานไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ากับบ่ไกลตัวซะนี่เนาะ
นี่ โดย
ย่างมาน้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ยประมาณ สี่ห้าสิบเมตรนี่แหละเนาะ
โดยแต่
มาแต่พ่อกับสวนเพิ่นอันนี้แม่นเบิดเลยบ่
แม่นหมดเลย
อ่าอันนี้เพิ่นปลูกมันซ้ำซ้อนอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้หากระปลูกบ่มันนี่
โดย
หากระออกเบี้ยเนาะ
มันนี่เฮาผัวเฮาปลูกเด้
อืมพี่น้องเอ้ยค่าแดนที่เจ้าทางหญ้านี่บ่ดินเจ้า
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 เนาะอ่าผู้ไปฮอดผู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมุงเพิ่นตัดหญ้านี่เป็นแป้นนี่เกี่ยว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 ไปพุ่นเนาะแม่นพุ่นบ่ฮอดพุ่นบ่
บอน โดยฮอดเฮาเฮ็ดมันนั้น
อืม
แต่มันยังมันดินเขา
อืมแล้วก็เกี่ยวมานี้เนาะ
โดยบ่อนเฮาใส่หลักนั้น
อืมแล้วก็สิเฮ็ดนานพักอยู่นี้
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็มีไก่มีกาอยู่บ่แถวนี้
มีเฮาเฮ็ดแล้วแต่เก่านี่ไก่เคียหมด
อืมแต่เก่าเจ้าก็ปลูกอยู่ผักกะ
โดยเฮาปลูกผักกาดงามผักกาดเฮาแต่ไก่เคียหมดเฮาเสียดายเด้
อืม โอ้ หัวไก่ชาวบ้านเพิ่นเด้เนาะ
โดยแต่
อยู่ใกล้อยู่เคียงแถวนี้พี่น้องเอ้ย
เฮาอยากตัด ไม้ หน่อพางนั้นเฮาตัดเฮาอยากอ้อมเด้
อืมชานชานเนี่ยสิอ้อม
แต่ โดย
อืมพวกเฮาก็อ้อมเอาเฉพาะหม้องเฮาสิปลูกผักก็ได้เนาะ
โดย
เฮาบ่อ้อมเบิดแล้วพี่น้องก็อ้อมรอบเบิดหั่นป๊าดโต เพื่อสิเฮ็ดอ้อนหัวอ้อมเบิดหั่นก็บ่แม่นง่าย
โดย นี่เฮาทาให้มันแห้งเฮาจุดก็ให้เฮ็ดคือแบบนี้อีก
เอ้ แม่น นี่เอาอ้อมเอาเฉพาะนี่นี่นี่บงบงนี่มานี่เกี่ยวมาต่อกล้วยนี่ก็
โดย
ก็ซ้ำสิปลูกแล้วอยู่นี่นะ
โดย
เนาะผักหั้นนะ อ่าโธ่ ดินดำเนาะดินงามเนาะดินเจ้าเนาะ
โดย
โอ้พี่พี่พี่เข้ามาห่มพี่ <laughs> เอ่อฮ้อนแดดฮ้อนนายได้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นดินของ ของเจ้าบ่หรือว่าของทางผัว
ของดินพอของผัว
อืมเพิ่นปันให้เรียบร้อยแล้วบ่
โดยให้แล้ว
อันนี้น่ะเป็นของเจ้าเลยอันนี้เนาะ
ให้ โดย ให้เฮาเฮ็ดเลย
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย พอได้แต่หมุ่งนี้แหละเนาะพอได้
โดย
ปลูกมันพอได้ปลูกกล้วย พอได้ขายพอซื้อไปแลกเป็นนัวแต่ละมื้อเนาะ
โดย
อืมทางอื่นได้บ่ได้มีอีกบ่ทางอื่น
แต่ละมื้อ ทางอื่นมีน้อย
อืม
มีอันหนึ่ง
อืม
แต่มี มีอันหนึ่งนี่บอนทางนี้เฮาปลูกมันแล้ว
อ๋อ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แปรแปลน
ปลูกมันก็ปนกันคือกล้วยเฮาปนกันบ่อนนี้
อืมอืม
คันมีดินหลายก็ กล้วยปลูกเท่า ปนกล้วยบ่ได้ปนเด้
อืม
นี่ดินน้อย
อันนี้ผสมกันเนาะมันน้อยเนาะ
โดย
ปลูกผสมกันเลยนี่พี่น้องเอ้ยทั้งมันทั้งกล้วย อ้านี่ก็พี่น้องเอ้ยเครือกำลังเนาะเป็นกล้วยสุกเป็นกล้วย
โดย
อ่าน้ำบ้าเฮานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ ขายได้ตลอดปีตัวนี้คนต้องการเนาะขายดีอยู่แต่ว่า กล้วยเราก็มันบ่อยากห่างมันอยากห่างกันแน่เนาะ
แต่เก่า โดย
อืม
แต่เก่านี่เฮาบ่มีข้าวก็ ขายตัดขายกล้วยนี้
อื
ซื้อข้าวกินเด้
ม พอได้ตัวนี้แหละซอยกับข้าวกับน้ำเจ้าเนาะ
โดย โดย
อืมพี่น้องเอ้ย มัน เอ่อปลูกปลูกยามนี้เดี๋ยวสิไปกดยามได้บาดนี่
ไปกดยาม
ประมาณจักเดือนมันสิได้กล
ประมาณ
<laughs> มันช่วงสิพุ่นไปจักเนาะเดือนหกเดือนห้าเดือนหกปีหน้าพุ่นไปจักเนาะ
โดย
พาโต เออแล้วปลูก หากระปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาย่างเลาะเบิ่งแหน่เขตแดนเจ้าผู้พี่น้องเอ้ย กว้างอยู่ได้เนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดย พี่น้องเด้อมื้อนี้มาเบิ่งมาชม อ่าเขตแดนดินของทาง น้องออนแม่ลูกสามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ว่าวินดี้เพิ่นพามา เนาะ
โดย
เออมันบ่ได้เคยเข้ามาเบิ่งจักเทื่อ อันนี้แหละอยู่หลังบ้านเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไกลปานใดเนาะ
โดย
อ๋ออันนี้ผัวเจ้าตัดบ่นี่
ผัวเฮาตัด
โอ
คืนคือเฮาผัวเฮาตัดคืนนี้
้ ฮะ
ผัวเฮาตัดหญ้าคือผัวเฮาตัดคืนนี้
อ๋อแบบเพิ่นตัดคือเพิ่นตัดบ้านนี่บ่
โดย
เออซั่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เออบางคำเฮาก็บ่ค่อยเข้าใจที่น้องเพิ่นจะสื่อสารออกมาพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อตามหัวนี่เลยนี่หัวเจ้าเนาะแม่นบ่อ่าผู้พี่น้องเอ้ยเออเกี่ยวไปพุ่นเนาะฮอดพุ่น
โดย โดย
อ๋อ
ตามกกไม้นั่นเลยเห็นเขาเขาใส่ตักตะนางนั้นตักหยังตักมาจับ
อืม อ๋อ เออเพิ่นนี่เป็นเป็นไปพุ่นนี่เป็นดินเพิ่นเนาะ
โดย
อันนี้นามักจับนี่เป็นของเราอันนี้พี่น้องเอ้ยมาพี่มาพี่เนาะอ๋อตัวเออคักอยู่คักอยู่น้องเอ้ยเนาะดินงามดีดินกว้างอ่าดินเพียง
แต่เก่าเฮาแต่ลูกเฮายังน้อยเด้เฮาเฮ็ดไร่เฮาปลูกข้าวกับลูกเฮากับผัวเฮาเด้
เออ อืม อืม ตะกี้เนี่ยเป็นปลูกข้าวบ่แถวนี้
โดยเฮาได้สองเป๋าเฮาปลูกบ่อนนี้เด้
อ๋อ อืมไก่มันสิบ่กินบ่มันใกล้บ้าน
ไก่กินแต่มันเฮาปลูกหมดเลยหมดจบ
อืม
ครบหมดนี้เลยเฮาปลูกเด้
เต็มมาเลยเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็เฮาได้สองเป๋าข้าวเด้
เบิดนี้ได้สองเปา
โดย
ว้าพี่น้องเอ้ยเพื่อสิอ่านำเพื่อสิแล้วเบิดนี้มันมันง่ายเนาะ
โดย
ว้าอันนี้จนสิฮักได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วตัวนี้เนาะ
โดย
ตึงช่ำกล้วยเราก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออไปไปเสร็จเนาะอืมเบิ่งส้มมื้อนี้พี่น้องทางบ่าวจันพามาเข้าสวนพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เก่าเจ้าก็ปลูกเคยปลูกเนาะผักเนาะ
โดย
เอองามเนาะแต่ว่าไก่มันชะเนาะ
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยคำว่าขังเอากับขังอยู่นี่เด้อ
โดย
ขังเอาเฉพาะมุงนี่มานี่ก็ซ้ำสิปลูกแล้วเออ
เฮายังทาให้มันแห้งนี่เฮาจูดก็เฮาเฮ็ดคือแบบนี้
อืม อืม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 เออมีแล้วบ่อันเมล็ดพันธุ์มันในมันมีเลย
ยัง
ยังอยู่
โดย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นก็ซับซ้อนไปตามวางของอันนั้นซื่อๆเนาะ
โดย
เฮ็ดตามวางมุงอันน่ะที่บ่มีมันซื่อๆนะโอ้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนานเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้หกหกนี่ก็เฮาไปหาหน่อไม้เฮาเฮ็ดหน่อไม้ทง
อื
เฮาได้
ม
ห้าทงเฮาเฮ็ดหน่อไม้ทง
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ไว้กินไว้ขายเนาะ
โดย
เอ้ไปเสมอเบิ่งลูกเบิ่งเต้าไปผู้ลูกมาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำมาแล้วทั้งนั้นเออไปไปไปมันมันอยากแดดแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยากฮ้อนอยู่
โดย
เนาะเออรอไม้พี่น้องเอ้ยมาเนี่ยยังไม้ยังบ่มาว่าสิมารับไม้
โดย
ว่าสิมาจ่ายเงินจ่ายคำให้เพิ่นเอ่อยังบ่ฮอดว่าซั่นไม้เนาะไม้รอบที่สองพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ไกลไปไดนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเห็นหลังคาเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อ่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละว่าซั่นซะเออมาเบิ่งมาชมสวนพี่น้องมื้อนี้ <laughs>
ฮะ
อึบ
เออ
ไปจุดงจุดง
เยอะ
<laughs> อืมอันนี้สวนไผ่ฉันนี่
ศูนย์เขา
หกแท้นี่เนาะ
โดย
เอองูยันแง้วเลยพี่น้องเอ้ย เอาโอเคซะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมาทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะอยู่บ้านเฮือนซานของทางน้องออนพี่น้องเอ้ย ก็ มีหลายคู่หลายคนอยู่เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่า อ่าสร้าง เพิ่นสิบ่เอาแพงบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเฮือนใหญ่แท้เนาะ ก็ จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยทางบ่จัน
เลยปะเงียบเลยปะนะปะเงียบเลยปะนะ
ยัง บ่ทันได้ล้มน้ำเพิ่นเนาะ
มัน
เพราะว่าเฮ็ดเฮือนของน้องหัวยองนี่เพิ่นเอายี่สิบล้านพี่น้องเอ้ย ยี่สิบล้านพร้อมขึ้นอยู่เลยเนาะ เอ่อก็ยี่สิบล้านก็ สองหมื่นปลายเนาะอันนี้
ปะเลย
จักเพิ่นสิเอาเท่าใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็นทางช่องของว่าบุญเนาะ อ่า สิบห้าล้านค่าสร้างนะ สิบห้าล้านเพราะว่าเฮือนมันก็ขนาดใหญ่ขึ้นเนาะ คือยกตัวอย่างว่าเฮือนบาวินดี้เพิ่นเฮ็ดนี่ก็เป็นขนาดน้อยเนาะ
โดย
อ่าเป็นเฮือน สามคูณสี่ นะเฮือนเฮือนหลังน้อยก็เลยมันอยากถูกแน่ อันนี้บัดเฮือนหกคูณหกพี่น้องเอ้ยหลังใหญ่ซ้ำจักเพิ่นสิเอาเท่าใดเนาะ อ่าจังใดก็เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเพิ่นมาเบิ่งเนาะถ้าแม่เจ้าของเงินเพิ่นว่ามันแพง
โดย
ก็ สิหาผู้ใหม่เนาะ
โดย
เอ่อจังว่ากันพี่น้องเอ้ย ช่างทางบ้านเจ้าก็มีอยู่บ่ สร้างแถวแถวบ้านเจ้านี่แม่
บ้านเฮานี่ มีแต่บ่งาม
มีแต่บ่งาม
โดยแต่เขา
<laughs>
บ่ฮู้เด้
เอ่อกับแบบแบบที่ว่าแม่เพิ่นเลือกมานี่ก็ยากยากอยู่เนาะ
โดย
เอ่อมันสลับซับซ้อนมันแบบทรงทันสมัยนะพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็จังว่ากันอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะเนาะจังซั่นมื้อนี้ถ้าไม้มาซะก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
บ่พาให้ผัวไปทางใดเด้อ
โดย
ให้เพิ่นถ้าหาไม้ลงน้ำสร้างเพิ่นเนาะ
โดย
สร้างไม้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นแก่ไม้มา เพิ่นบ่มีผู้เอาไม้ลงซอยได้
โดย
เอ่อเอามาแล้วก็ซุมเจ้าเอาเฮ็ดห่างไปซี่แหละเอาไม้เอาหยังรองไม้ถ่าเด้อ
โดย โดย
เอ่อเตรียมต้อนรับไม้อีกอ่าล็อตหนึงพี่น้องเอ้ย ล็อตสุดท้ายบาดนี้เนาะอ่าพอ และพี่น้องเอ้ยบ้านของน้องออนเพิ่นก็เนาะ
โดย
ไปซะเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าจัน ไปทางอื่นก่อนซะเนาะเดี๋ยวสิบ่นมาใหม่เด้อไม้มาแล้วสิมาใหม่เด้อ
โดย โดย
เนาะอ่ะอยู่ดีมีแฮงน้อง
เฮา เฮาขอบใจบ่าวจันหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้บ่าวจันไปไสมาไสก็มีคนฮักคนแพงบ่าวจันเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ เนาะ โดย
ให้บ่าวจันไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัยเด้อ
โดย สาธุเนาะพี่น้องเนาะเอา
เด้อ
เดี๋ยวจังขอบุญขอบคุณแม่ ผู้ใจดีที่ซอยเฮือนซานเจ้าผู้ใดเนาะ
โดย
บ่าวจันก็เป็นแค่ผู้อ่าสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
โดย
เอ่อถ้าเฮือนหลังนี้เกิดขึ้นบ่ได้แน่นอนพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีแม่ใจดีที่สนับสนุนและก็สดช่วยค่าไม้ค่าตอกเนาะ
โดย
ค่าสร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็ยกอ่าผลงานความดีนี่ก็ให้ทางแม่เพิ่นผู้แหละเนาะแม่คิม
โดย
พี่น้องเด้อเนาะชื่อเพิ่นแม่คิม <laughs> อ่ะก็เบิดสุขุสุคนนำแหละที่เข้ามารับมาชมนำเนาะอ่าถ้าผู้ใดชื่นชอบน้องออนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแหน่เนาะ
โดย โดย
เอ่อก็อยู่ดีมีแฮงเจ้าก็ได้พักผ่อนเนาะอยู่เฮือนซะก่อนอันนี้เพิ่นพันออกอีกบ่อันนี้
โดย โดย พันแล้ว
เออโอเคบัดนี้ผู้ดีแล้วบัดนี้พี่น้องก็ยังแต่ตัวนี้บัดนี้
โดย
เนาะอ่าม้างเฮือนซะก่อนจังพันมันตัวนี้เด้อเดี๋ยวมันสิทับเฮือนเจ้า
โดย
<laughs> ไปซะเนาะไปแล้วสบายดีไป <laughs> เออป้าโตผู้ไก่หุ่มยบๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเออย่านแต่ไก่แล้วตกอันนี้เนาะ
อืม
<laughs> เออไก่หลายอยู่บ้านนี้ก็เนาะโอ้ไก่เจ้าบ่น้องออนบ่แม่นบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเอ่อย่านไก่ตกน้ำสางพอแห้งเนาะมันบ่มีแนวปิดไว้พี่น้องเอ้ยเอาโอเคพอกันใหม่เลยพี่น้องคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีสวัสดีเบิดสุขุสุคนพาเบิ่งสวนของน้องออนเพิ่นพี่น้องหาก็เห็นครั้งแรกบ่าวจันก็ได้เนาะรถถีบนี่เอาใหญ่แน่เพราะว่ามันขนาดน้อยกว่านี้นะมันก็สิเป็นน้อยเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พอดีแหละให้น้องเพิ่นใหญ่ขึ้นน้อยนึงเนาะเดี๋ยวจังขี่ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นะพี่น้องเอ้ย